อะไรอะ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาแนะนำลายเพ้นเล็บน่ารักน่ารักโดยไม่ต้องใช้พู่กันง่ายๆกันนะคะ
โลนี่นะ อโลมา
สีที่ใช้นะคะก็จะมีสีแดงค่ะ
เทรา
เข้ากับชุดเลยนะคะ
ปี เทราปี
สีแดงนะคะ กากเพชรแล้วก็น้ำยาเคลือบใสค่ะ
มันแปลว่าอะไร
อุปกรณ์นี้ใช้แค่นิดเดียวเองค่ะ โอเคพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ
อ๋อรักษาวิกฤต
เริ่มต้นเลยนะคะ หยิบน้ำยาทาเล็บสีแดงค่ะ
ที่เดี๋ยวครูไม่อยากจะมือลองปลูก
เราจะเลือกน้ำยาทาเล็บที่ ปลายของมันจะไม่ใหญ่เกินไปนะคะ
หนึ่งดอกมีกี่กลีบจ๊ะ
ปาดจากขวดนิดนึงนะคะ
โอ้ทำไมนักเรียนเก่ง
แล้วก็วาดเลยค่ะ
<laughs> 1 เม็ดใช้ประมาณ100 ดอก
ได้แล้วนะคะ 1 เล็บ
หรือประมาณ
แล้วก็เฉียงๆอีกค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นสามเหลี่ยม
โอ้เก่งมาก
นะคะ อย่าให้ย้อยนะคะ
เก่งเนาะ เรียนนี่เก่งเก่ง
เป็นสามเหลี่ยมใหญ่เลยค่ะเพราะว่าเราไม่มีพู่กัน
ปลูกให้ พ่อฟังดู เวลาว่างนะ
สามเหลี่ยมชนกันค่ะ
เพราะจริงๆทุ่งทานตะวันก็ น่าจะทดลองปลูกได้เนาะ
นี่นะคะ
ทุ่งทานตะวัน
ไม่ยากนะคะ
อยู่ที่ไหนจ๊ะทุ่งทานตะวัน อ๋อลพบุรีเหรอ
นิ้วโป้ง เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ทุ่งทานตะวันเนาะ
กลัวกล้องหล่นจัง นิ้วโป้ง โบใหญ่สุดเลย
วันนี้เป็นวันพระแรม8 ค่ำเดือน 7ในฐานะเราเป็นชาวพุทธจะต้องทำอย่าง
พอได้นะคะ
ถูกต้องแล้วใครทำบ้างจะได้
ตอนนี้ก็ได้โบแล้วนะคะ
สา
แล้วก็เป่าพัดลมนิดนึงค่ะ
สุดยอดเลยนะ ไปเยหอยันเลยนะ
หลังจากที่เราเป่าพัดลมนะคะ ก็หยิบอุปกรณ์เป็นกิ๊บติดผมนะคะ
เก่งเนาะ
เดี๋ยวเราจะแต้มกากเพชรที่โบของเรากันค่ะ
เรามาฟังผลการปฏิบัติธรรมของว่าที่
เปิดฝากากเพชรเอาไว้เลยนะคะ
หลักวิชาแต่จะไม่
จะใช้เป็นสีขาวก็ได้นะคะ
ยิ่ง อย่างยิ่งเลยนะจ๊ะ
แต่ถ้าใช้กากเพชรอาจจะไม่ต้องใช้กิ๊บก็ได้ค่ะ
ยิ่งกว่าอย่างมากเดียวนี่นะ สำคัญจ้ะนี่
เปิดฝากากเพชรนะคะ
เราเปิดรายการในทอทหารทอ
แต้มตรงกลาง เนี่ยค่ะ แล้วก็ทาปลายเล็บนิดนึงค่ะ ทำอย่างนี้ทุกเล็บเลยนะคะ กากเพชรจะเหมือนกับโฮโลแกรมอะค่ะ ที่เขาใช้ทำติดเล็บในร้านทำเล็บนะคะ ถ้ามีพวกอุปกรณ์อะไรก็นำมาติดได้นะคะ ไม่ยากเลยนะคะ หวังว่าคงจะเกิดไอเดียนะคะ นิ้วโป้งค่ะ นี่ไม่ได้ทารองพื้นนะคะ เพราะว่าสีแดงใกล้เคียงกับสีเล็บจริงมาก เราอยากให้สีแดงโดดเด่น ถ้าเกิดเราทารองพื้นมันก็จะออกเป็นสีชมพูอะค่ะ แต่ว่าสำหรับคนที่มีเล็บเหลืองก็ให้ทารองพื้นเล็บก่อนนะคะ เป็นสีธรรมชาติค่ะ จะทำให้เล็บของ คุณนะคะ ดู มีเลือดฝาด แบบนี้นะคะ ก็จะได้อย่างนี้ ไม่ยากนะคะ ลองทำกันดูนะคะ หวังว่าคงได้ประโยชน์จากการดูคลิปนี้นะคะ กลับมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ